สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีอีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ส่วนผสมน้อยแล้วก็ใช้ระยะเวลาทำไม่นานนะคะ แค่คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ลงกระทะจี่ได้เลยค่ะ กับเมนูขนมกล้วยจี่ ตัวแป้งหอมเหนียวนุ่มหนึบอร่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแช่ฟรีซนะคะจำนวน 100 กรัม หรือประมาณ 2 ลูกใหญ่ๆ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยไข่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็นำมาวางให้ละลายแล้วบดให้ละเอียด จากนี้ก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆตามลงไปได้เลยค่ะ ก็จะมีเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 25 กรัม ความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้นะคะ หรือถ้ากล้วยหวานอยู่แล้วจะไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 100 กรัม แล้วก็กะทิสำเร็จรูป 100 กรัมเช่นกันนะคะ จากนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนตามชอบ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับในคลิปเราใช้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนเผาค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งก็นำไปลงกระทะจี่ได้เลยนะคะ โดยเราจะทากระทะด้วยน้ำมันหรือเนยสักเล็กน้อย เสร็จแล้วก็เทตัวแป้งลงไปค่ะ ก็เกลี่ยๆให้หน้าขนมเขาเสมอกัน เสร็จแล้วปิดฝาใช้ไฟอ่อนค่อยๆจี่ไปเรื่อยๆจนตัวขนมของเราสุกดีนะคะ ระหว่างทำก็ให้เพื่อนๆคอยหมั่นพลิกดูด้านล่างด้วยค่ะ ถ้าสีสวยแล้วก็ให้พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะด้านล่างของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็พลิกกลับฝั่งได้เลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ถ้าใครจะทำกินบ่อยๆนะคะ แนะนำให้ผสมแป้งไว้เลยค่ะ สัก 3-4 สูตรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวแป้งมาจี่ในกระทะให้สุกแบบนี้ค่ะ เก็บตัวแป้งที่สุกใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 5 วันค่ะ เวลาจะทานก็แค่นำมาอุ่นในกระทะใหม่นะคะ ตัวแป้งขนมของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ หรือถ้าใครจะเก็บให้นานกว่านั้นก็สามารถเอาแช่ฟรีซได้เลยนะคะ เวลาจะทานก็นำออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนค่ะ แล้วก็นำไปจี่บนกระทะเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดระยะเวลาแล้วก็ไม่ต้องล้างอุปกรณ์หลายรอบค่ะ นี่ค่ะสีขนมของเราก็สุกสวยทั้งสองด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเสิร์ฟกันค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นที่ตัดพิซซ่ากลมๆแบบนี้นะคะ ลากยาวไปเลยค่ะ จะตัดเสิร์ฟแบบชิ้นพิซซ่าเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้มีดหั่นกับเขียงก็ได้ หรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะ สำหรับตัวขนมของเราก็จะหอมกลิ่นกล้วยแล้วก็กลิ่นกะทิเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ท้ายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ อยากฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ